สวัสดีจ้า เที่ยวทำไมไทยแลนด์กับนายต้นเนาะ สำหรับวันนี้นะครับ เที่ยวทำไมไทยแลนด์กับนายต้นเนี่ย ก็ยังอยู่ในเขตของแม่ฮ่องสอนเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งสถานที่ที่เราจะมานี้นะครับ นั่นก็คือ ปางอุ๋งครับผม เหมือนเราจะเห็นน้องหงด้วยนะครับ ในนี้ ปางอุ๋งนะครับ ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะที่หลายๆคนก็เรียกชื่อว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ แล้วก็ มีต้นสนใหญ่นะครับ ขึ้นอยู่ริมน้ำด้วย ซึ่งตรงนี้ก็เป็นลานกางเต็นท์นะครับ ให้เราสามารถ เข้าไปกางเต็นท์แล้วก็ท่องเที่ยวกันได้ครับผม สำหรับที่มานะครับคำว่าปางเนี่ยก็หมายถึงที่พักของคนที่ทำงานอยู่ในป่านะครับ ส่วนอุ๋งเนี่ยหมายถึงที่ลุ่มต่ำเนาะที่มีลักษณะเป็นแอ่งกระทะนะครับ แล้วก็มีน้ำขัง โดยที่ชื่อของปางอุ๋งนะครับ มีชื่อเต็มก็คือ โครงการพระราชดำริปางตอง2นะครับ วงเล็บว่าปางอุ๋งเนาะ ซึ่งเป็นโครงการนั้นเป็นโครงการเรื่องมาจากพระราชดำรินะครับของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ เพื่อส่งเสริมแล้วก็พัฒนาอาชีพ แล้วก็ความเป็นอยู่ของราษฎรกลุ่มน้อยในบริเวณนี้ได้นะครับ เพื่อให้ดีขึ้นเนาะแล้วก็รวมไปถึงฟื้นฟู แล้วก็อนุรักษ์ธรรมชาติให้มีความสมบูรณ์ยั่งยืนครับผม เดี๋ยวผมก็ขยายให้ดูภาพเป็นมุมกว้างนะครับสำหรับที่นี่เนาะ เราก็จะเห็นป่าสนเยอะแยะเรียงรายไปหมดครับ แล้วก็ น้องหงนะครับ ผู้เป็นพระเอกของที่นี่ที่ใครๆมาเนี่ย ก็ต้องต่างอยากจะถ่ายรูปกับน้องครับ สำหรับบริเวณตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราไปขึ้นแพนะครับ ที่จะมีเจ้าหน้าที่เขาพายให้ครับผม ก็เดี๋ยว เราใช้เวลาในคลิปนี้ไปกับการนั่งชมบรรยากาศระหว่างนั่งแพกันนะครับ เดี๋ยวฟังเป็นเสียงจริงของเราแล้วก็ผู้ร่วมทริปด้วยแล้วกันนะครับผม
สวัสดีครับ วันนี้มาเที่ยวไหนเอ่ย
ปางอุ๋งค่ะ
ปางอุ๋งเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
อากาศดีมาก
หนาว นี่ คนเหนือนะเนี่ยใส่เสื้อเมืองมาด้วย น้องมานวยซื้อให้หน้าเสื้อสวยอย่างนี้เนี่ย อืม
คนทำอะไร
ที่พายเรือครับผม
จุดที่แบบว่าลึกที่สุดใช่ไหมคะเราก็จะเดินไปแล้วเราก็บุ๋ม
ขีบพี่ต้นลงเลย อะไรกันครับเนี่ย
ต้นก็ลงเลย อ้าวพี่ตัวไลฟ์เหรอ
เอาละเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันต่อเนาะถ้าหากว่าเราสังเกตดีๆนะครับระหว่างที่ขาไปเนี่ยทางด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นต้นสนนะครับแล้วก็ จะมีเต็นท์นะครับที่เป็นเขตของอุทยานแห่งชาตินะครับ ให้ทาง นักท่องเที่ยวได้มากางเต็นท์เพื่อรอดูหมอกเหนือน้ำในยามเช้าครับผม
ใช่
วันที่เรามากันนั้นก็โชคไม่ดีสักหน่อยครับเพราะว่า ไม่ได้มีละอองน้ำไอน้ำลอยขึ้นเหนือน้ำนะครับซึ่ง ก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ เราได้มาถึงที่แล้วเนี่ยเราก็อยากจะทำให้มันครบเนาะ ซึ่งโอกาสหน้าก็คงต้องมาซ้ำใหม่ละครับให้มันได้เห็น หมอกเหนือน้ำสวยๆเนาะ มากับหวานใจทั้งทีบรรยากาศก็ต้องน่ารักโรแมนติกสักหน่อยเนาะ
หนาวอ่ะเจ๊
เมื่อพาย เรือหรือว่าแพมาเรื่อยๆนะครับ สุดของจุดที่เรามาชมก็จะประมาณนี้ครับหลังจากนี้เราก็จะทำการกลับเรือหรือว่ากลับแพแล้วครับผมเพื่อไปยังจุดตั้งต้นเนาะ
อ๋ออ่ะ
เมื่อถ่ายคลิปย้อนกลับไปบรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้เลยจ้า แล้วเราก็เจอน้องหงนะครับว่ายน้ำอวดโฉมให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้คนอย่างเราได้ดูครับผม ลองไปดูกันนะ
รู้ว่าคนเนี่ยเก๊กใหญ่เลยอะ อ้าวไม่มีคนดูแล้วไม่มีคนดูแล้ว
พากย์เสียงเยอะแล้วก็เดี๋ยวเป็นถ่ายรายการสดบ้างนะครับเดี๋ยวจะว่าเราไม่มีเสียงในกล้องเนาะ
อยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้อยู่ที่ปางอุ๋งนะครับก็อยู่ในเขตของจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผม ก็ มาแต่เช้าเนาะ
วันนี้ฟ้ามันครึมๆเนาะ
เมื่อคืน
จำนวนแพที่กะด้วยสายตานะครับ ก็น่าจะประมาณ 10-20 กว่าแพนี่แหละครับ ก็ เราก็พายสวนกันไปขวักไขว่ไปมานี่แหละครับ แบบว่านั่นแหละครับ น้องหงชอบอวดโฉมให้คนได้ดูเนาะ เราก็เลยพายใกล้เลยทีนี้
เราอ่ะ
อากาศเย็นๆนะครับ ไม่หนาวมากนี่น้องหง
โอ้ยพี่ตัวใกล้มากเลยอ่ะ
เออใกล้มากถ่ายคลิปให้หน่อยไหมล่ะ
ถ่ายอยู่ เฮ้ยไอตัวเล็ก
นั่นมีเร่งเครื่อง
ฮัชชา
ดู
ฮัชชา
ดู ก็เลย นี่โอ้โหนี่ปาดหน้าไปแล้วปาดหน้าไปแล้ว
โอ้โหไม่เปิดไฟเลี้ยวด้วยตูดหมึก
พี่ตั้งบอกว่าเอามาทำลาบ
เอ้ยอย่างนี้มันไม่น่าจะล่ำต้องแบบเอาไปแบบแกงนะ สดน้ำร้อน
ไปแกงด้วยพี่มะนาวบอกเอาไปแกง เอาหงตัดหน้าแพ้แล้วเฮ้ย
ๆอ้าวชนหงชนหง
เอา
อ่ะอ่ะ เอ้ยเกือบ
เฉียดชิวพอดี
<laughs> คุณนึกว่าจะชน
หงตัวนี้ไม่น่าจะซื้อใบขับขี่มา
<laughs>
เมื่อซื้อใบขับขี่มาแน่ๆเลย
ไอตัวเล็กเออคิดอยากจะปาดก็ปาด
ไปปาดหน้าเขาเฉยเลย ไปแล้ว
บ๊ายบาย
ก็
เจอกันกรุงเทพนะ
บรรยากาศข้างหลังเนาะ ขอเสียงพี่มะนาวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
องุ่นขอเสียงพี่มะนาวหน่อยทักทายน้ององุ่นหน่อย
น้ององุ่นต้องมานะบอกเลย
เออน้ององุ่นต้องมานะบอกเลย
ต้องมา ต้องมาต้องมา
เออ ประมาณนั้น
ถ้าอยากมาตอนนี้เดี๋ยวให้พี่ต้นขับรถไปรับ
ขับรถไปละโหนั่งเครื่องมาก็ได้ไปเดี๋ยวไปรับอยู่
พอกลับมาถึงฝั่งเราสามารถให้อาหารปลาด้วยได้นะ
ก็
เอาเลยจ้า
น่าจะได้
อ่ะ go
นี่สวยแล้ว มาแล้ว
เอ้ยมาแล้ว
ปิดท้ายด้วยบรรยากาศของจุดขึ้นแพแล้วก็ ทางเดินชม น้ำแล้วก็ให้อาหารปลาในเขตของปางอุ๋งแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเที่ยวทำไมไทยแลนด์กับนายต้นก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ สำหรับรอบหน้าจะพาไปไหนนั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีจ้า